ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้าน นะครับแต่ว่าถ้าช่วงในพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราคิดว่ากรอบของความสูญเสียรายได้จะอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือน ธันวานะครับที่เรามองแล้วก็เปิดมามกราเนี่ยจนถึงมิถุนายนซึ่งเป็นกรอบที่เรามองเนี่ย เราน่าจะมีความสูญเสียในเชิงของการบริโภคและการท่องเที่ยวเพราะการบริโภคเนี่ยจะลดลงประมาณเดือนละ สองหมื่น นะครับล้านบาทโดยประมาณและก็การท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเนี่ยลดลงประมาณ สองหมื่น ล้านต่อเดือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกหกเดือนเนี่ยนะครับความสูญเสียเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
โดยนายธนวัฒน์บอกว่าความวุ่นวายทางการเมืองยังส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจภูมิภาค โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบและอยู่ในภาวะถดถอย ซึ่งหากมีรัฐบาลใหม่จะต้องเร่งแก้ปัญหาที่ม็อบก่อเอาไว้อย่างเร่งด่วน ผลเสียจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่ทำความเสียหายให้กับประเทศนี้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคงไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นประชาชนทุกคนโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบหนักที่สุด เพราะเป็นเมืองหลวงและเมืองเศรษฐกิจของประเทศ รองลงมาจึงจะมีการกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังภูมิภาค เรื่องของส่วนรวมอย่างนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณคงไม่มีความคิดอยู่ในสมอง เพราะในจิตใจคิดเพียงเรื่องอำนาจผลประโยชน์และเงินตราที่รออยู่ข้างหน้า ยอมแม้กระทั่งประเทศนี้พังภาพไปต่อหน้าต่อตาอย่างไม่แยแส ทีมข่าว DNN รายงาน